ถึงช่วงเทคนิคดีๆจากเชฟของเรานะครับเชฟบู
เย้ วันนี้นะคะเชฟบูมก็มาสาธิตเมนูแกงเขียวหวานไก่
ม
เมื่อกี้แอบเห็นว่าเป็นใช้ ปลากายใช่ไหมครับ
ปลากาย
ใช่ใช่
ของบูมจะเป็นแกงเขียวหวานไก่เลย แล้วก็ไก่ที่จะเลือกมานะครับ ก็จะเป็นส่วนของสะโพกครับสะโพกไก่แบบนี้เลย เราจะมาเริ่มจากการหั่นผัก
มาทางเดียวกันอยู่
นะครับในแกงเขียวหวานนะครับ ก็จะมี
ครับ
มะเขือเปราะมะเขือพวงนะครับ แล้วก็มีพริกชี้ฟ้าเอาไว้แต่ง เวลาผัดเครื่องแกงนะครับ เราก็จะใช้ไฟไม่แรงเช่นกัน ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะพอครับ ให้พอเครื่องแกงไม่ติดกระทะครับ เราผัดไปประมาณนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับ
อ่าฮะ
เดี๋ยวน้ำเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ไก่เข้าไปรวนนะครับ ไฟเบาๆนะฮะเป็น slow cook ครับเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะเอาหางกะทิครับ
ครับ
คือบางสูตรเนี่ยเขาจะใช้หัวกะทิแต่แกงเขียวหวานตามหลักแล้วเนี่ยห้ามแตกมันเยอะ
หางกะทิ อันนี้หาง
ให้สดได้เรื่อยๆ เราจะเริ่มปรุงจากใส่น้ำปลาก่อนนะครับ น้ำปลาจะใส่ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะครับ
โอ้เชฟไม่ต้องชิมเลยเหรอ
แอบชิมเครื่องแกงมาแล้วนิดนึงก็เลยพอ
อ่
อ๋อ
กะได้
า
เราก็ใส่หัวกะทิตามลงไปนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาใส่น้ำตาลปี๊บครับอันนี้ประมา
หั่นพริก
โอ้เยอะนะหนึ่ง
ณ นี้พอ
ช้อนครึ่ง
แล้วเดี๋ยวค่อยชิมครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เราจะเอาไก่ที่เรารวนไว้ใส่เข้าไปในหม้อนี้เลยระหว่างนี้อยากได้กลิ่นเพิ่มนะครับบูมอยากได้กลิ่นของมะกรูดนะฮะก็ใส่ใบมะกรูดลงไป
มันแทบจะเป็นน้ำเปล่าเลยนะ ใส่มะกรูด
ได้ที่แล้วนะครับ
ครับ
เราก็จะใส่ผักทุกอย่างลงไปในนี้นะครับ ใส่ไปอย่างนี้เลยนะฮะ ใบโหระพานี่คือล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดแก๊สนะครับ แล้วก็ในหม้อยังร้อนอยู่ แล้วเราก็ใส่ผักแล้วเราก็ปิดฝาเลย เพราะว่าผักเนี่ยจะได้ไม่ดำด้วย แกงเขียวหวานก็คือจะต้องมีสีเขียวที่นวลๆไม่แตกมันจนเกินไป
แต่สีไก่น่ากินมากเลยแกงเขียวหวานไก่นะคะเชฟบูมครั
นะครับ
เรามาชิมดู
บนี่
อืม
อร่อยมาก
เนอะ
และนี่คือนะฮะเทคนิคดีๆจากเชฟบูมนะครับสำหรับแกงเขียวหวานไก่จ้า